อ่ะเออ
มันเป็น safety ของมัน มันแล้วแต่รุ่น
เดี๋ยวพี่อธิบายให้เขาเลย
แล้ว โอ้ยคัตเตอร์กู ของใครก็ไม่รู้ อยู่ทนด้วยนะ ไม่มีใครเอา
มันไม่คมไงไม่มีใครเอา
ใบไม่มี
นี่ครับลูกค้าทำเรื่องคืนนะครับ
เนี่ยเหรอ
กบไสไม้นะครับ
อันอันนี้มันไม่ใช่ตัวล็อก
อ่า
ล็อกไกนะครับ อันนี้คือเป็น safety
safety
อ่าเราถ้าเรากดกดปุ๊บมันถึงจะกดไกได้ มันไม่ได้ล็อกนะครับ
อ๋อ อ่า ครับ
อ่าเราก็กดด้านข้าง กดปุ๊บแล้วกดไก
อืม
อ่า มันไม่ใช่ตัวล็อกไก
อ่า
เป็น safety กันก็คือเวลา
ไม่ให้กด
เด็กจะกด
เป็น safety ของเครื่อง
กดเล่นอย่างเงี้ยอ่า มันจะกดไม่ได้ มันต้องกดด้านข้างแล้วกดข้างล่าง
อืม
อย่างเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวลองให้ดู
ได้ลองให้ดูครับ
อะอย่างเงี้ยคือ
อ่ากดนะครับกดเปล่าๆเลยครับ
อย่างนี้ถ้าเราไม่กดด้านข้างมันจะกดไม่ได้นะ
แล้วคือเป็นเซ ครับ
เรากดด้านข้างปล่อยปุ๊บไอตัวนี้มันก็จะมาล็อกคือกดไม่ได้
กดไม่ได้ เหมือน safety ของเขา
อันนี้คือเครื่องปกติ
เครื่องปกตินะครับ ร้อนเลยเป่าไม่ได้เลย
อืมเอาเอามือมันรูดก็ได้